เห็นไหมสไลม์ก็จะมีความเงา สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ช่วงทดลองของเราวันนี้นะคะ เราจะมาทดลองทำสไลม์จากแป้งเย็นเภสัชกันค่ะ อยากจะบอกว่าถ้าใครยังไม่เคยมีแล้วจะซื้อใหม่แนะนำให้ซื้อสีชมพูนะคะ หอมกว่าเนาะหอมสดชื่นนะคะ อันนี้ค่อนข้างที่จะหอมแบบเบอร์แรงไปนิดนึง <laughs> แล้วสีชมพูใกล้หมดแล้ว เราจะทำสีฟ้านะ เพราะว่าสีชมพูยังไงก็ทำเป็นอยู่แล้วเนาะวันนี้ส่วนผสมจะมีอะไรบ้าง แล้วก็ทำด้วยแป้งเภสัชจะเป็นเนื้ออย่างไงนะคะ ถ้าใครอยากดูแล้วขอคนหนึ่งไหนตามมาดูกันเลยจ้า วันนี้เราจะมาทำสีมิ้นท์นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่กาวน้ำใสลงไปก่อน สักห้าช้อนโต๊ะดีไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่เราใส่เยอะไม่ได้เพราะว่า บางสูตรนะเขาจะทิ้งเอาไว้ด้วย จะต้องทิ้งไว้นานกว่านะ เพราะเราไม่ได้ใส่น้ำยาทำสลามนะคะ เราใส่ตัวแป้งอย่างเดียวเลยเพียวๆเนาะ ขั้นตอนที่จะทำให้สลามเป็นง่ายขึ้นเนาะ ก็จะใส่สบู่ลักลงไปค่ะ สักหนึ่งปื๊ด นี่ คนเลย กาวน้ำใสกับสบู่ลักสีเขียวค่ะก็จะใส่สีฟ้าหนึ่งหยด แล้วก็สีเขียวหนึ่งหยดนะ ให้เป็นมิ้นท์นะ แต่จะเป็นมิ้นท์ได้ต้องใส่แป้งเข้าไปด้วยจ้า ถ้าเป็นกาวน้ำใสจะไม่สามารถที่จะเป็นมิ้นท์ได้นะ เดี๋ยวดูนะ เขาจะเป็นเขียวมรกตทุกคน สีเขียวมรกต แต่พอใส่แป้งไปก็จะเริ่มเป็นมิ้นท์มิ้นท์เอ้ยผสมสีให้ดูด้วย เห็นป้าสวยไหมเหมือนเยลลี่เลยตอนเนี้ยโอ้โห โอ้โห เหมือนเยลลี่มากๆค่ะ มากๆมากมายตอนระทึกของเราก็คือการใส่แป้งลงไป ใส่ไปให้ท่วมๆเลยนะคะ นี่แบบนี้เลย โอเค แล้วก็ค่อยๆคนค่ะ คนแบบนี้ ค่อยๆคนแบบนี้ เพราะว่ามันจะฟุ้งเห็นไหมพอตีตีปุ๊บแป้งฟุ้ง นี่เห็นไหม พอแป้งฟุ้งปุ๊บก็จะเข้าหมูกนะคะ ให้ใส่แมสด้วยค่ะ ใส่แมสเล่นด้วย
Okay.
แบบนี้นะคะ เห็นไหม เขามีความเฉอะเฉอะหนืดหนืดขึ้นมาแล้ว แบบนี้ ยืดก่อน ยืด ว้าว ยืด ยืด เนี่ย แล้วเขาก็จะทิ้งเอาไว้ให้น้องอ่ะ อ่า เหมือนโดนอากาศนิดนึง แล้วถึงจะเป็นสลามได้นะ เอาพาขอทิ้งไว้แค่สิบห้านาทีเนาะ เอาหมาน้อยมาเลี้ยงแล้วทุกคน เห่าเห่า <laughs> จริงๆคนไปเรื่อยๆอ่ะ เขาก็จะค่อยๆหนืดขึ้นมานะทุกคน ต้องใช้เวลานิดนึงเนี่ย ไม่ต้องถึงสิบห้านาทีก็ได้สักห้านาทีพอค่ะ อยากลองใส่ผงหิมะจังเลยอ่ะ อันนี้คือยังไม่ถึงห้านาทีเลยนะทุกคน เขาค่อยๆหนืดขึ้นมาเห็นปะ หนืดขึ้นมา อยากใส่ผงมุกด้วยวันนั้นน่ะ ใส่ผงมุกแล้วมันเงาสวยมาก นี่นี่ให้ดู เนี่ยดูดิ มีความแบบ สีผงมุกสวยมาก เนี่ยดู แล้วก็เป็นไอซ์เบิร์กด้วยเก็บไว้เล่น <laughs> เก็บไว้เล่นเอง ไอซ์เบิร์ก โอ้ น่าเล่นมาก กดเลยไหม หนึ่งสองสาม เดี๋ยวแย่งซีน <laughs> เห็นปะ เนื้อแน่นมาก เนื้อดีด้วย ดู นี่หยำเลยไม่ให้ใครเล่น เล่นคนเดียว เวลาเป็นอย่างเงี้ยน้องเกดหรือว่าใครเดินผ่านชอบมาเจาะนะ <laughs> เราก็จะ อ้า จะจะเก็บไว้เจาะเอง ก็ไม่ทันแล้ว นี่นะเขาค่อยๆแข็งขึ้นมาเห็นปะ คุยไปคุยมาก็แข็งเลยทุกคน เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวจะขอคลุกผงมุกนิดนึง ใส่ผงมุกลงไปนิดนึง ให้สลามเราเงาๆนะ ประมาณปลายช้อนชา เห็นไหม สลามก็จะมีความเงา สวย สวยมาก คือไม่ติดเลย ไม่ติดมือ ไม่ติดภาชนะ ไม่ติด ไม่ติดช้อน ไม่ติดเลย ดู เนื้อดีด้วย เมื่อวานนี้เรามีหิมะ เอาหิมะมาคลุกด้วยดีไหม <laughs> เดี๋ยวให้ดู เมื่อวานนี้มีเนื้อหิมะเห็นปะ โอ๊ย ก็ดันเป็นสีเขียวเหมือนกัน เลิศปะล่ะ นี่นะทุกคนก็สรุปแล้วทำสำเร็จนะคะ ตบมือหน่อย ดูดูดูความหนืดหนืด คือเขาค่อนข้างที่จะติดมือนิดนึง แต่ถ้ายิ่งทิ้งไว้เขาก็จะไม่ติดนะ ถ้ามือตรงไหนแห้งเขาจะติด ตรงที่เราโดนแป้งแล้วไม่ติด นี่ เดี๋ยวเราจะคลุกสีเขียวลงไปด้วยนะ อันเมื่อวานจะได้มีสลามเยอะๆ เอาไว้ยำสลามค่ะ เอาไว้ยำสลาม นี่ อันนี้กิมมิคเสริมค่ะ ไม่เกี่ยวนะ มโนว่าถ้ามีหิมะด้วย เขาก็จะแบบอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย ก็จะเป็นใยแบบสามสิบแปดใยจ้ะแม่ ตอนนี้เหมือนไข่มาก ไข่ปลาคาเวียร์ แต่ว่าเป็นสีเขียวนะ <laughs> ดู ว้าว สวยอ่ะ ยืด นุ่ม ฟูมาก โอ้ สวยอ่ะ ทุกคนดู น้องอยู่ตัวเลยค่ะ พอโดนผงหิมะเข้าไป อยู่ตัวเลยจ้า เนื้อดีมากทุกคน โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองเอาไปทำดูนะ สรุปแล้วว่าแป้งเภสัชนะทำสำเร็จนะ สวยด้วย วันนี้วันหยุดใครไปเที่ยวกันไหนกันบ้างก็มาชวนคุยกันได้หนอ พรุ่งนี้ป้าพาไปโบสถ์นะคะ ถ้าใครเป็นคริสเตียนก็เจอกันที่โบสถ์นะคะ ถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปเลยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.